สวัสดีครับ สมาชิกเพจหมูดำเหมยซานกันเป็นแก้วทุกคนนะครับ แล้วก็พี่น้องที่ติดตามอยู่ใน YouTube ช่อง Me ฟาร์มสุขนะครับ มื้อนี้ <laughs> มีเรื่องน่าเศร้าใจครับพี่น้อง หมูน้อยเสีย <laughs> บ่แม่นเสียมื้อเดียวนะครับ เสียสอง สองมื้อแล้ว สองมื้อต่อกัน แต่ว่าบ่เห็นศพ จักไปไส คนลักบ่แม่นครับผม บ่แม่นคนลักแน่นอน บ่แม่นหมากัดพร้อม หมากัดก็บ่แม่น บ่ได้อาบน้ำ หมากัดก็บ่แม่นครับผม เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งนะครับ อืม ว่ามันเป็นหยัง ตอนนี้สันนิษฐานว่าอีกานะครับ เพราะว่าบ่มีหยังเข้ามาในคอกนี้ได้แล้ว นอกจากอีกา ถ้าว่าหมากัดมันน่าจะ จะยองหมดทุกตัวแล้ว หมูน้อย แล้วก็ถ้าว่าคนเอา มันก็มีตัวเป็นตาเอากว่านั้น เขาก็บ่เอานะครับ มันมาเอาตัวรอดๆที่มันแบบบ่ค่อยแข็งแรงแหมครับ น่าจะเป็นอีกาครับ <coughs> เหลือหก เหลือห้าตัว นอนกินแล้ว เพราะว่าคอกผมนี่หมานี่เข้ายากแน่นอน ถ้าแม่นอีกาก็เข้าปล่องนี่ครับผม เพราะว่าเห็นขี้มันอยู่ โอ้ เดี๋ยวแล้วมื้อนี้สิมาจัดการมัน สองตัว โอ้ กำไรไปแล้วครับ เหลือแต่ทุน <laughs> เหลือแต่ทุนบาดนี้ โอ้ย เศร้าใจ เศร้าใจ บ่เป็นอันหนึ่งก็เป็นอันหนึ่ง แต่ก่อนผมกังวลเรื่อง เรื่องหมูมันตาย เรื่องแม่มันทับ ตอนนี้บ่ บ่กังวลแล้วนะครับ มัน มัน มันรอดแล้ว มันก็สิมีตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ หลังเหลี่ยมๆบ่ เป็นสันขึ้นมาสิอยากจ่อยกว่าหมู่อยู่ บ่มีกักครับ ถ้าหมูจ่อยก็บอกว่าหมูจ่อย หมูอ้วนก็บอกว่าหมูอ้วน นมแม่มันหมด มันกิน มันกินเต้าหน้า เอ้ย มันกินเต้าหลังตัวนี้ ข้างหลังนมแม่มันเหี่ยวแล้ว ช่วงนี้มันกินกลางๆมันเลยยังไข่อยู่ บ่เป็นหยังนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้แหละสิมาจัดการมัน สิมาเมี้ยนมันคักๆกัน แล้วฝากติดตามนะครับ ที่ เพจหมูดำเหมยซานไข่มันแก้วยโสธรนะครับ แล้วก็ฝากติดตามที่ช่อง YouTube Me ฟาร์มสุขนะครับ เอ็ม อี ฟาร์มสุขนะครับ ก็เดี๋ยวสิลงคลิป เรื่อยๆให้เบิ่งกันเรื่อยๆนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวไปเตรียมของมาเฮ็ดก่อนครับ ขอบคุณครับ